สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของตัวคริปโตต่อนะครับจะมาพูดถึงในส่วนของเหรียญที่เหลือก็คือเหรียญของตัว ADA นะครับ USD นะครับแล้วก็ตัว Binance Coin นะครับว่า มีมุมมองแล้วก็สถานะคลื่นอะไรบ้างนะแล้วก็ไอเดียในการเทรดคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปน่าจะเป็น ของ2สัปดาห์ก่อนนะเนี่ยที่เขียนน่าจะเป็นวันที่21เดือนที่แล้วนะครับก็ แผนก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่วันนี้นะครับ มุมมองของคลื่นก็คืออาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ADAN ก่อนครับ ก็ถ้าจากคลิปในรอบที่แล้วนะครับใน ADA เนี่ย ผมก็ให้ได้แนวรับโซนนี้ไว้นะครับก็ ถ้าใครรับมาตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะลองไปย้อนคลิปของรอบที่แล้วดูได้ครับตรงนี้ ก็คือแนวเนี้ยเป็นแนวรับที่เราให้ไว้ในรอบก่อนก็ใครรับมาก็ประมาณ 20% ถึง 30% นะครับ น่าจะได้อยู่ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะแก้ใหม่ละ เพราะผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะลงต่อแล้วก็ แต่ว่าหลุดโลได้ไหมก็มีโอกาสนะ อาจจะมาลงมาเล่นที่โซนล่างนะครับ <coughs> ที่โซนด้านล่างครับถามว่า ถ้าเรามองเป็นสถานะคลื่นของ ADA นะครับ ถ้าที่เราจำได้นะครับเราไล่กันมาก็คือ เรามองแบบนี้ ก็คือ ADA เนี่ย ก็เดี๋ยว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจในส่วนของการเปิดบัญชีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต พาไปที่ลิงก์ที่คลิปนะครับ เดี๋ยวมาต่อแล้วก็ ถ้าเป็นอันนี้นะครับก็คือ มุมมองของสถานะคลื่นที่เราตามอยู่ของเคส ADA เนี่ย เราให้หลักๆอยู่2เคสก็คือเคสที่1ก็คือมุมมองของ Impulse อยู่ที่ว่าขาลงตอนนี้ที่ลงมาเป็นปรับ F2 เนี่ย หรือขา A เนี่ยจบหรือยังนะครับ กับอีกเคสหนึ่งก็เป็นโครงสร้างไซด์เวย์นะครับก็คือปรับ A จบกำลังปรับ B นะครับก็คือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ชุดนี้ก็คือขึ้นมาเป็นถ้าเรามองว่าตอนนี้เป็น1 cycle ก็คืออาจจะจบขึ้น1ไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้กำลังปรับตัวขึ้น2ซึ่งชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยมันน่าจะลงเป็น non นะเพราะมันลงเป็น channel ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นแค่ขา A นะครับ A of 2 แล้วเดี๋ยวมี ดี rebound B of 2 นะครับถ้าจบ A นะซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า A จะยังไม่จบถ้าราคายังไม่ออกจาก trend channel ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอีกเคสหนึ่งกรณีถ้าเกิดว่าตัว ADA เนี่ย มันมีพื้นฐานดีมันก็มีโอกาสที่จะขึ้น wave 3แรงๆได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องตามดูพื้นฐานอีกทีหนึ่งนะ 3x แรงๆได้นะครับ ในอนาคต กับอีกโครงสร้างหนึ่งก็คือเป็นโครงสร้าง sideway ก็คือเรามองว่าชุดนี้ขึ้นเป็นแค่ขา A นะครับจบ A แล้วชุดนี้ย่อ B จบ B ก็ rebound C แล้วก็ลงขา X A ก็คือจะ sideway แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้มีเทรนที่ชัดเจนเราหลังเราตามมี2เคสตอนนี้ก็คือเราจะมาเจาะก็คือตัวขาชุดตัวเนี้ยว่าลงมาเป็นอะไรถ้าที่ดูด้วยสายตาก็คือมองว่าน่าจะลงเป็น non นะครับก็ น่าจะลงมาเป็น A B C X อันนี้อาจจะ A หรือเปล่า ขอโทษครับอันตอนนี้นับยากอยู่นะ A B C X A B C แบบนี้หรือเปล่า นะครับหรือว่า มันอาจจะเป็น แค่ขา A B C X ลงขา A อยู่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่จะลงมาหาแถวๆโซนด้านล่างตรงนี้ นะครับของตัว ADA นะ ก็ ถ้าเราดูตรงนี้ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ถ้าดู indicator เนี่ย ก็ตัด ก็ยังดูยากนะมองว่าเดิมก็คือมองเป็นเคส non นะครับ ก็ให้ดูเป็น channel นี้ก่อนแล้วกันถ้ามีการหลุดออกจาก channel เนี่ย ก็อาจจะมีการจบนะครับ ในภาพของการ ขาลงนะถ้ามีการเบรกขึ้นไปนะครับ ดูเป็นเบื้องต้นแบบนี้ก่อน ทีนี้ไอเดียในการเทรดของ ADA ครับของรอบนี้ก็คือก็มองว่า ชุดเนี้ย ถ้าชุดเนี้ยยังไม่หลุด low นี้นะก็ถ้ายังยืนตรงนี้อาจจะมาชนตรงนี้แล้วลงต่อถ้าแบบนี้เราอาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า sell ก็ได้นะครับแล้วก็วาง cut ที่โซนน้ำเงินตรงนี้ 1.255 นะครับ sell ที่ 0.835 โทษครับ 0.944 ถึง 1.023 นะครับวาง cut ที่ตรงนี้ถ้ามันไม่หลุด low นี้นะยังพอ เล่นได้นะครับจุด cut ก็ค่อนข้างลึกอยู่ 30% แต่ว่า risk reward ของเรา ประมาณ1ต่อ2 1ต่อ3ก็คือ 50-60% นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าราคามันเกิด หลุด low เลยก็ทีเนี้ยหน้า sell ตรงนี้เราก็จะ cancel ออก ก็จะมารอดูโซนหน้า buy ตรงนี้ ผมมองว่าตรงนี้น่าสนใจนะอาจจะมีเด้งสั้นๆสักเที่ยวหนึ่งนะแต่ว่าจะเด้งแล้วเบรกตรงนี้เลยไหมอันนี้ยังไม่รู้นะ ก็อาจจะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเล่นแค่เส้นนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ทำกำไรหรือว่า ถ้าเกิดกลับตัวเลยก็อาจจะเป็นการกลับตัวขาขึ้นในขา B เลยก็ได้ตรงนี้นะครับอาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จุดคัดก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ถ้าเข้าตรงนี้ ก็โดนค่อนข้างเยอะอยู่นะต้องหาแท่งเทียนกลับตัวอีกทีหนึ่งถึงจะได้จุดคัดที่น้อยกว่านี้นะครับอันนี้ผมทำเป็นกรอบกว้างๆไว้นะ ก็เป้าขายก็คือน่าจะโซนนี้ ก็1 ต่อ 2นะก็พอได้อยู่ไม่ถึง1ประมาณ1 ต่อ 1.5 ก็ไม่ถึงกับคุ้มอะยกเว้นว่ามันเป็นการกลับตัวขึ้น B จริงๆมันถึงจะคุ้มแต่เอาถ้าเบื้องต้นเอาแค่ไฮเดิมก่อนก็มันเป็น1 ต่อ 1นะครับก็ลองดูแท่งเทียนกลับตัวก่อนจุดคัดมันก็จะสั้นลง นะครับมองว่าโซนแนวรับ 0.46 0.597 ตรงนี้น่าจะมีดีดสู้สักเที่ยวหนึ่งนะ อาจจะเด้งแล้วไม่ผ่านแล้วลงต่อก็ได้หรือว่าจะ break high อันนี้ก็ต้องรอ ตลาดเฉลยอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้สำหรับเหรียญ ADA นะครับ USD ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือ Binance Coin นะครับ Binance Coin เนี่ยจากรอบที่แล้วเนี่ยแต่รอบที่แล้วเราก็บายกันมาตรงโซนนี้นะครับ แต่ว่ามันเหมือนจะออกนอกเทรนไปแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนจะกลับเข้ามาอยู่ในเทรนก็คือกลับมาอยู่ใน channel ก็ยังไม่แน่ว่าจะจบหรือยังของชุดนี้นะครับถ้าไม่หลุด low ก็มีโอกาสนะที่ชุดนี้อาจจะยังไม่จบก็คือไปเลย เหมือน Binance Coin อาจจะยังดูแข็งแกร่งกว่า ADA นะแต่ถ้าหลุดก็คือเดี๋ยวจะมีโซนแนวรับอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมตีไว้ให้ละ อันนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมาดู สถานะคลื่นจริงๆน่าจะคล้ายๆกันนะสองตัวนี้ ADA กับ Binance Coin น่าจะคล้ายๆกันเลยอันนี้ก็คือมองว่าจบไปแล้ว1 cycle นะครับก็คือ มีเคสจริงๆ ก็มีเคสที่1 2 3เคสถ้าเป็น impulse เนี่ย ก็คือแบ่งออกเป็นกรณีถ้าเกิดว่า wave 1จบแล้วกำลังปรับ wave 2ในรูปแบบของแฟลต แบ่งออกเป็น3เคสก็คือกรณีที่ลงขา C เนี่ย C ลงเป็นรูปแบบอะไร non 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 ขา C จบกับ non ที่ยังไม่จบแล้วก็ wave 3จบเพื่อลง wave 4พอนึกภาพออกไหม เดี๋ยวเรามาดูเคสนี้ ก็คือเราตามชิ้นนี้เรามองว่าเป็น impulse ใช่ไหม ก็มองว่าคลื่นหนึ่งน่าจะจบไปแล้วตรงนี้ แล้วตรงนี้คือขา A ของ2แล้วก็ B ของ2แล้วตรงนี้คือขา C ซึ่งขา C เนี่ยถ้าเราตามเป็น impulse ก็คือ1 2 3 4นี่กำลังลงขา5นะครับแต่ถ้าเป็น มุมมองของ ตัวนี้กำลังลง wave 5 wave 4จบลง wave 5กับอีกเคสหนึ่งก็คือเป็น non จบแล้วเนี่ย อันนี้พูดถึงเคสลงอันแรกก่อนนะครับ แล้วก็เด้ง B อันนี้ก็คือมันเลยมาแล้วเป็น อาจจะลงมาเป็น ถ้าลงเป็นนอนก็ ค่อนข้างดูยากนะ ก็ต้องตี trend line ช่วยทีหนึ่ง เดี๋ยวอันนู้นน่าจะมีอันนี้เดี๋ยวดูกราฟเปล่าไปก่อน ก็มองว่าชุดนี้ก็คือขา C ของ wave 2นะครับ เพื่อ เตรียมที่จะขึ้น wave 3นะครับกรณีถ้าเกิดว่า Binance Coin จะเป็นเล่นเป็น Impulse เหมือนกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum ที่เคยทำมาแล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าในอนาคตสกุลเหรียญนี้มันจะมีความนิยม หรือว่ามีอะไรพิเศษเข้ามานะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นโครงสร้าง sideway เหมือนกับตัว ADA เมื่อสักครู่นี้ก็คือชุดนี้ก็จะขึ้นมาเป็น A B C X A B C เหมือนที่ผมเขียนในภาพเมื่อสักครู่นี้คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ถ้ามองอีกชุดหนึ่งก็คือมองเป็นโครงสร้างเป็น non ก็คือมองว่าชุดนี้ยังเป็น cycle เดียวกันอยู่ก็คือมองว่าเป็น A B C อ๋อมองว่าอันเคสเนี้ยมองว่าเป็นขา C จบปรับรูปแบบของขา X ก็คือ A B C X ตอนนี้ก็คืออยู่ขา X เนี่ย อันนี้ก็คือเคสที่2นะ แล้วขึ้น A B C เป็น channel แบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นเคสที่2 อันนี้เราเคยพูดไปแล้ว ส่วนเคสที่3ก็คือเป็น non ขา B ที่ยังไม่จบก็คือ A แล้วก็ B A B C แล้วก็เตรียมขึ้นขา C แบบนี้ ตอนนี้ก็คืออยู่ในขา C of B นะครับ ก็จะคล้ายกับตัว ที่ขึ้นไป impulse แหละครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาซูมดูท่อนนี้ ว่ามันมีโอกาสเล่นเป็นอะไรนะครับ ก็ ลองมาดูตรงนี้ ก็ถ้าดูด้วย time frame 4 ชั่วโมง เหมือน Bitcoin จะเบรก ก็ ถ้าดูตรงนี้นะครับ ตัว Binance Coin ถ้ายังไม่หลุดโลนี้ ถ้ายังไม่หลุดโลนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสที่จะหลุดนะ มันก็จะมีโซนแนวรับด้านล่างอยู่นะก็คือโซนด้านล่างเลยน่าสนใจในการเล่นหน้า buy นะที่ 22.5 กับ 272.8 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับโซนล่าง แต่ถ้าจะ confirm ก็คือน่าจะต้องหลุดตรงนี้ก่อน เนี่ย เหมือนเบิร์ดเป็น inverse ชุดเนี้ย หลุดตรงนี้มาเนี่ยมีโอกาสที่จะมาหาโซนนี้เพราะฉะนั้นถ้ามองโซนแนวรับของ Binance Coin ที่น่าสนใจในภาพใหญ่ภาพระยะไกลมองโซนนี้ 222.5 ถึง 272.8 นะครับ ถ้าราคายังไม่เบรกโซนนี้นะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ราคามีการตกหลุด low แนวต้านตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะ แต่ถ้ายังไม่หลุด low นี้ ถ้าเด้งไปตรงนี้มีโอกาสที่จะลงต่อได้อยู่ นะครับ แต่หน้า sell จริงๆตรงนี้ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วรอดูหน้า buy ดีกว่า นะครับวาง cut ที่ตรง 1.30 ตรงนี้ถ้าใครจะเล่นนะครับ ถ้าใครจะเล่นหน้า buy นะ รอดูโซนนี้น่าจะดีกว่า นะครับ ก็มองว่าขา C อันนี้น่าจะลงมาเป็น ตอนนี้จริงๆก็ถ้านับดู A B C X A B C ขาสุดท้ายหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะลงขา C ตรงนี้ อีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่า A B B C X A B C แบบนี้หรือเปล่าเนี่ยขาสุดท้ายเพื่อจบขา C ของ2นะถ้าเรามองว่าเป็น impulse C of 2เนี่ย เพื่อเตรียมขึ้นเว็บ3หรือเปล่าก็มองแนวรับตรงนี้เป็นโซนที่น่าสนใจ ด้านล่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับใครที่อยากจะเปิด พอร์ตเพื่อจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันก็ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็คือกด ตรงนี้แสดงเพิ่มเติมนะแล้วก็กด พอกดปุ๊บก็จะมีมันก็จะมีตัวเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดเปิดบัญชีกับทาง Exness ก็คือคลิกที่ลิงก์นี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้วิธีเปิดบัญชีก็ดูจากคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นลูกค้าเดิมอยู่แล้วเนี่ยอยากจะย้ายมาให้ผมดูแลก็คือแจ้งหมายเลข IB มาที่ 11631383 นะแจ้งแชทไปที่ เจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งมาติดต่อตรงนี้ได้หรือว่าถ้าเกิดไม่เข้าใจวิธีการย้ายก็มาสอบถามที่ LINE แอดส่วนตัวตรงนี้ก็ได้หรือว่าติดต่อสอบถามในแชทเพจตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับที่เปิดบัญชีกับทาง Bitkub ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าเปิดบัญชีเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้ง เลขบัญชีแล้วก็แจ้งผมเข้ามาด้วยเพื่อจะได้ทำการดึงเข้ากลุ่มถ้าไม่ได้แจ้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทราบนะว่า ท่านเปิดบัญชีกับเรานะครับ ประมาณนี้มันขึ้นแหละแต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะให้ติดต่อยังไงนะครับ ประมาณนี้ก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดครับ ขอบคุณครับ